สวัสดีทุกคน วันนี้พามาไทยช็อปนะคะ พามาร้านไทยช็อปในเมืองGenkที่เบลเยียมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้อะไรนะคะ นี่ค่ะไทยช็อป อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ร้านพี่โจ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
นี่ค่ะทุกคนร้านไทยนะคะ นี่มามุมนี้เลยค่ะ มาม่าของโปรดค่ะ มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งเครื่องดื่มนะคะ วันนี้โฟก็จะซื้อแบบว่ากาแฟเย็นไปไว้กินด้วยนะคะ พวกขนมกรุบกรอบต่างๆนะคะ พูดถึงว่าราคาอาหารไทยที่เบลเยียมนะคะ ในร้านไทยก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ทุกคนร้านพี่โจเนี่ยถือว่าแบบมีของให้เลือกเยอะนะคะ แล้วก็แบบว่าคือราคาก็แบบว่าไม่ได้แพงมากนะคะ วันนี้ข้าวเหนียวโฟก็จะซื้อไป เก็บไว้ทำ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้คุณแพทริกนะคะเพราะว่าคุณแพทริกก็ชอบมากนะคะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะข้าวเหนียวดำเนี่ยก็แบบว่ากิโลนึงก็3ยูโรกว่าๆนะคะถือว่าก็ไม่แพงนะคะอาหารแช่แข็งต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายค่ะแต่ว่าโฟก็คงแบบว่าไม่ได้ซื้ออะไรไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำอาหารไทยขายแล้วนะคะพวกปอเปี๊ยะอะไรก็ไม่ซื้อนะคะวันนี้มาเดินซื้อของนิดหน่อยค่ะแต่ว่าพาเพื่อนๆเข้ามาดูเนาะร้านไทยในเบลเยียมนะคะร้านขาย ผลิตภัณฑ์นะคะ product ไทยนะคะอาหารไทยนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะก็เลือกกันไปได้เต็มที่เลยนะคะของให้เลือกเยอะมากนะคะ พี่อ้วนนะคะก็เดินนะคะของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกแบบว่า พวกซาลาเปานะคะคุณแม่เด็กเขาชอบกินไอ้ซาลาเปาเปาๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อไปเพราะว่ารอบที่แล้วซื้อไปแล้วนะคะนี่ค่ะวุ้นเส้นขนมจีนนะคะแล้วก็พวกของแช่แข็งต่างๆนะคะมีซาลาเปาแพทริกนะคะขนมจีบอะไรต่างๆมีแบบมีให้เลือกเยอะมากนะคะร้านใหญ่นะคะใครที่จะมาอยู่เบลเยียมนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะใครที่อยู่เมืองGenkนะคะ นี่ค่ะก็ของแบบว่า <laughs> มาถึงร้านแล้วนะคะของเต็มรถเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าโฟซื้ออาหารไทยอะไรมาบ้างนะคะนี่ก็จะมีแบบที่สำคัญสำคัญเลยนะคะก็คือมาม่าเลยจ้ามาม่ารสดีนะคะแล้วก็พริกแห้งนะคะเอามาทำคูลาชนะคะพวกตะไคร้นะคะแล้วก็พริกสดนะคะ พริกสดนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ข้าวเหนียวโฟซื้อมาแค่กิโลเดียวนะคะแล้วก็พวกปลากระป๋องแล้วก็พวกเขาเรียกอะไรนะปลาราดพริกนะคะโฟชอบกินนะคะวันนี้ก็หมดไป45ยูโรนิดๆนะคะก็ถือว่าแบบว่า ไม่แพงนะคะเพื่อนๆก็วันนี้ก็จะน่าจะทำ ต้มมาม่ากินก่อน มาม่ารสก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำตกนะคะเพื่อนๆดูว่ามันน่าอร่อยดีนะก็เลยวันนี้จะลองชิมก่อนนะคะวันนี้ก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะก็ขอให้มีความสุขในวันอาทิตย์นะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ